พี่ปางมาแล้วลูก พี่ปางมาแล้ว ลูกเกดเอาให้พี่ปางลูกเกดเอาให้พี่ปางเร็ว ถือให้พี่ปาง เกดเอาให้พี่ปาง พี่ปางหันหน้ามาหาน้องไอ้ลูกเอา หันหน้ามาหาน้องหน่อยเร็ว เฮ้ย โอ้ เอาพี่ก้าวไหมพี่ปางเร็ว เฮ้ย เฮ้ยพี่ก้าวให้พี่ปางเร็ว เอ้าหล่นแล้ว
โอ้โหหนึ่งสองสามพี่เก้ายิ้ม
อื ม เอา
น้องกี้ น้องกี้ก็มาประกบลูกสาวทั้งสี่ชัดๆแน่นอนลูกสาวจบทั้งสี่เออ
นะ อ้าวพี่ไอเอาแมทออก หันมาอีจอยหันหน้ามา
สำหรับบัณฑิตนะคะ คณะการจัดการธุรกิจอาหาร และก็คณะการจัดการโลจิสติกส์และการคมนาคมขนส่งค่ะ
นะเนี่ยถ่ายวิดีโออยู่อ่ะ
ที่ลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะคะสามารถชนะเลิศนะคะ ไปบริเวณห้องพิธีที่ชั้น 3 ได้เลยนะคะ และสำหรับใครที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนนะคะ รีบไปลงทะเบียนที่ Exhibition Hall ชั้น 1 นะคะ
นะครับถ่ายวิดีโอให้แล้ว
ก็ขั้นตอนการลงทะเบียนนะคะ บัณฑิตและมหาบัณฑิตทุกท่านค่ะบาร์โค้ดเพื่อดูลำดับที่ของตัวเองค่ะ
ถ่ายลุงถ่ายวิดีโออยู่
แล้วก็แคปจอที่มีบาร์โค้ดนะคะ ก่อนเข้ารับจุดลงทะเบียนนะคะ แสดงหน้าจอบาร์โค้ดแก่เจ้าหน้าที่ค่ะ
กดมังไหนน้องแถมหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับหนึ่งนะคะจะใช้ช่องที่
แป๊บหนึ่ง
1 และ 2 ในการลงทะเบียนนะคะ บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับ 2